ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาเปลี่ยนนะฮะเกจลูกลอยน้ำมันในถังนะครับ เกจลูกลอยน้ำมันในถังของเวฟ หนึ่งสองห้า เอส หัวเถิก ตัวคาบูนะครับ ตัวคาบูนะฮะตัวนี้เป็นลูกลอยตัวเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ เรือนไมล์ดิจิตอลนะฮะ มันไม่ขึ้นนะครับ มันเสียมันกระพริบนะฮะก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสดๆให้ดูเลยพอดีจะเปลี่ยนรถลูกค้านะครับคันนี้นะครับ ก็คันนี้ เดี๋ยวเจ้าของเขาให้เปลี่ยนนะฮะเจ้าของให้เปลี่ยน แต่ต้องต้องแยกแยะให้ออกก่อนว่าลูกลอยตัว R กับตัว S ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันระบบไฟไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะ ตัว S สองสาย ตัว R สามสายนะครับ ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะฮะไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ถ้าใส่ได้มันต้องแปลงเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใส่พอดีเลยนะครับ ตัว R สามสาย ตัว S สองสายจำไว้นะครับ แท้เบิกศูนย์เท่านั้นนะครับ ของเทียมไม่น่าจะมีนะครับ แท้เบิกศูนย์ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของใหม่กันนะครับ หน้าตาของใหม่เป็นอย่างไร เป็นแบบนี้นะครับ ลูกลอย ครบชุดนะครับ ไม่มีฝาเหล็กนะ ฝาเหล็กเดี๋ยวเราใช้ตัวเดิมจากถังนะ แล้วก็ลูกลอยไอ้ไม่ใช่ลูกลอยตัวทีไอ้ลูกยาง โอลิงแล้วกันเนาะการน้ำมันรั่วน้ำมันซึมนะครับ เราต้องเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนลูกลอยเมื่อไหร่เราก็ถอดออกเมื่อนั้นเพราะมันแถมมาให้แล้วมันก็จะนิ่มของเดิมมันน่าจะแข็งมากละมาเดี๋ยวเรามาทำการถอดตัวของในในถังให้ดูว่าถอดยังไงนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวนี้มันเป็นคาร์บอนนะฮะมันก็เลยอาจจะเอาออกยากหน่อยเพราะว่าหนึ่งอย่างมันจะโดนเรทรงเรซินเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เอาไอ้ตัวเกจวัดออกนะครับไม่ได้ตัวเกจวัดออกปลั๊กสองสายเราดึงออกเลยนะครับปลั๊กสองสายเราดึงออกเลยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงข้างอ่ะกล้องแพนตามครับอ่ากล้องแพนตามปลั๊กมันอยู่ตรงนี้นะโอเค แล้วเราเรามา ถอดตรงนี้ต่อนะครับถอดตรงนี้ต่อเราแค่ใช้ อุปกรณ์เครื่องมือแค่นี้นี่ นะครับอุปกรณ์เครื่องมือแค่นี้นะค้อนกับอันนี้เราตอกเลยนะครับมันจะมีสลัก มันจะมีสลักอยู่สลักให้ตอกอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะมีสลักให้ตอกแต่ละมุมเราจะตอกมุมไหนก็ได้ นะครับ ทวนเข็มนะครับถ้าเราจะหันหน้าเข้า ขวามือเข้าซ้ายมือออกนะครับก็เหมือนขันน็อตแหละครับขวาเข้าซ้ายออกนะก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออก เราค่อยๆเคาะเลยนะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะค่อยแป้นแป้นมันจะค่อยหมุน แป้นมันจะค่อยๆหมุนแล้วให้หมุนให้มันตรงล็อก พอมันหมุนให้มันตรงล็อกแบบนี้แล้วเห็นไหมตรงล็อก ตรงล็อกเราก็หาอะไรงัดแอบแอบงัดดึงขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งหลุดออกมานะ ไม่ยาก เด้งหลุดออกมานี่หลุดออกมา พอหลุดออกมาแล้วก็ทีนี้เราก็เอาดึงออกมาเลย แป้นตัวนี้มันจะติดอยู่อย่างนี้เราก็เอาออกก่อน แป้นเอาออกปุ๊บลูกลอยออกอย่างนี้ เราหามุมออกนะตะแคงออกตะแคงออกแบบนี้นี่ เราก็ดึงนี่ออกละ ไอ้พวกที่มันไม่ขึ้นมันกระพริบคือแถบตรงนี้มันสึก หน้าตะกั่วหน้าทองแดงตรงนี้มันสึกนะครับบางทีบางตัวอ่าถ้ายังเสียไม่เยอะเราสามารถซ่อมได้นะครับเอาบัตรกี ตะกั่วเชื่อมเข้าไปนะครับแต่เจ้าของคันนี้เขาไม่ครับเขาจะเปลี่ยนเลยอย่างเดียวนะครับเขาจะเปลี่ยนเลยเขาไม่ซ่อมนะฮะแล้วเราเก็บชุดนี้ไว้ก่อนนะฮะเก็บชุดนี้ไว้ก่อน ก็ทีนี้เราต้องใช้แป้นตัวนี้เหมือนเดิม แป้นตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เราก็ใช้ชุดใหม่ ชุดใหม่ ลูกยาง ลูกยางก็ทีนี้ มันเป็นแบบนี้ เหมือนกันนะครับเราจะใส่อันไหนก็ได้ดูแล้วเหมือนกันนะครับ ผมดูแล้วเหมือนกันใส่ทางไหนก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันแบนเนี่ยเนี่ยตัวเดิมมันแบน มันกดแบนไปหมดละ มันกดแบนไม่เอาทิ้ง เราก็ทำความสะอาด ปากถังก่อน นะว่ามันมีเศษฝุ่นเศษอะไรไหม ถ้าโอเคแล้ว สามารถใส่เข้าไปได้เลย นะครับเราก็ใส่เอาลูกยางวางเข้าไป นะแล้วก็ เอานี้ตะแคงเข้าไปนะครับตะแคงเข้าไปเหมือนเดิม ตะแคงเข้าไปเดี๋ยวมันหาล็อกของมันได้ แล้วจำไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้มีล็อก เข้าล็อกกับตรงนี้นะ ตรงนี้ล็อกตรงล็อกนี้เราไม่สามารถที่ว่าจะจะหมุนเอียงไปได้นะเดี๋ยวไอ้ลูกลอยอ่ะมันจะไปโดนในถัง แล้วเดี๋ยวไอ้เข็มมันจะไม่ขึ้นนะครับดิจิตอลมันจะไม่ขึ้น เราใส่มันตรงล็อกเพราะว่าสายอ่ะมันจะต้องเฉียงมาทางนี้อยู่แล้วอัตโนมัติของมันนะเฉียงเพื่อลงไปข้างล่าง นะครับลงไปข้างล่างเฉียงเพื่อลงไปข้างล่างนะครับมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่กันต่อ เราร้อยลงไปเลยนะ ปึ๊บร้อยลงไปเราก็กดมุมเหมือนเดิม เอามุมที่มันเข้าแยกอ่ะเหมือนเดิมแล้วเรากดลงไปทีเนี้ย ลูกยางเนี่ยของใหม่อ่ะมันจะแน่นนะครับมันจะแน่นมันจะฝืดหน่อยนะครับ กดลงไปแล้วหมุนขวาขวาเข้าซ้ายออก แล้วเราก็ตอกตรงแป้นมันเลยนะฮะ ตอกตรงแป้นมันเลย เดี๋ยว ไม่ตรงแล้วเห็นนะพอหมุนแล้วไม่ตรงแป๊บหนึ่ง อีนี่มันเลื่อน อึ๊บลูกยางอย่าให้ปิ้นนะฮะ หมุน อันนี้ กด กดลงไปแล้วพยายามหมุนให้มันเข้าก่อนนะฮะ พอหมุนมันเข้าแล้วเราก็ ช่วยตอกส่งมันไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามือเราหมุน เข้าได้มันก็ได้นะมันเข้าไปครึ่งนึงละแล้วเราก็ตอกส่งไปเลย ค่อยๆตอกทีละมุมช่วยกันไป มันจะได้ไม่เบี้ยว จนกว่าล็อกล็อกมันจะสุดอะล็อกเนี้ย ล็อกเนี้ยไปถึงล็อกเนี้ย ล็อกตัวนี้ไปถึงล็อกนี้ ค่อยๆเคาะไป เคาะไล่ให้มันเท่ากันอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งไง แล้วเดี๋ยวมันไม่ตรงแล้วมันจะรั่ว อ่ะสุดละเห็นไหม พอเราสุดละปุ๊บเรา เคาะไอ้ตรงให้ให้ให้มันแบบมันอยู่มุมใกล้เคียงกันมากที่สุดอ่ะอย่าให้ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งลูกยางมันจะได้ไปไป ไปครอบฝานั้นได้เต็มที่ อ่ะแล้วเราก็ตอกให้แน่นดูล็อกดูอีกทีล็อกยางชนยาง อ่ะถ้าเราตอกว่าอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวโอ๊ยโอ้ยร่วงชิบหายเรามาเสียบก่อน ว่ามันจะใช้ได้ไหมเพราะตอนแรกมันกระพริบ อืม มันกระพริบนะครับ มาโอเคมาหน้าจอ เฮ้ยน้ำมันไม่มีดิยังไม่ได้เติมมันเลยเวนเอาเติมมันมานะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ มา มาถ่ายนี่เติมมันก่อน โอเค อืม เอา ปิดมันทำไม ปึ๊บอ่ะ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับลองซื้อแท้เบิกศูนย์อ่า หรือถ้ายังไงลองสั่งในพวกอ่า Lazada Shopee อะไรเงี้ยดูก็ได้ครับก็ลองดูนะฮะ เพราะว่า ราคามันก็ น่าจะใกล้เคียงกันหรอมั้ง เออ ก็สามารถเปลี่ยนกันเองได้นะครับ อ่ะ พอละไม่ไม่ต้องเต็มถังหรอกอ่ะพอโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้เกจน้ำมันกันดีกว่าอ่ะ นี่ขึ้นละ เห็นไหมครับ ก็ เกือบเต็มถังตัวนี้ก็ อ่าแพนมา ตรงนี้ก็ครึ่งถังกว่าๆ ครึ่งถังกว่าๆโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนปุ๊บก็ใช้ได้เลยแล้วแต่นะใครจะ ลองซ่อมเอาไปซ่อมดูไหมหรือลองเปลี่ยนดูก็แล้วแต่แล้วกันเนี่ยแต่เออนี่ก็ผมก็เปลี่ยนเลยมันก็ง่ายดีมันก็จบเร็วดีนะก็ประมาณนี้ครับกับเกจน้ำมันตัวนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับประมาณห้าร้อยกว่าบาทลองหาซื้อแล้วลองเปลี่ยนกันดูนะครับถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับเพราะของใครไม่ขึ้นแต่ถ้าเป็นเรือนไมล์เดิม ไอ้ตัวเนี้ยที่มันชอบเสียเนี่ยอ่าแต่เกอาจจะไม่เสียก็ได้นะครับไอ้ตัวแป้นไฟตรงเนี้ยอาจจะเสียนะอันนั้นก็อีกกรณีนึงแต่ถ้าสมมุติว่าแป้นไฟตัวนี้พูดถึงไมล์เดิมนะแต่ถ้าแป้นไฟตรงนี้ไม่เสีย ตัวเกจในถังอาจจะเสียก็ได้นะครับลองเปลี่ยนดูลองไล่เช็คดูนะครับอ่าฮะโอเคครับเหมือนเดิมฮะอาจเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆอีกเหมือนเดิมครับชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ